โย่สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jason Th นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Kingdom Rush กัน แล้วคราวที่แล้วเราได้ฆ่าเวสแมนไปแล้วที่เป็นบอสด่านนี้ครับ แล้วเราก็ปลดล็อกด่านใหม่เยอะแยะเลย แล้วตอนนี้นี่เราเล่นผ่านด่านตรงนี้แล้ว Heroic Challenge กับ Iron Challenge ไป 2-3 ด่านนี่ มันก็เลยได้ดาวมาเพิ่มเราก็เลยจะเอามาอัพตอนนี้เราได้2ดาวก็จะอัพอันนี้ก่อนครับ แล้วเราก็จะไปเล่นด่านนี้นะครับ Touchwood เป็นด่าน Elite ที่ยากมาก นี่มันเขียนว่า Elite Stage เขาบอกว่าต้องมีดาวมากกว่า50ดวง ถึงจะมีโอกาสผ่านได้ ที่เหลือเขาไม่รับประกัน Bandit กับ Brigand มาจะตั้งไว้ด้านหลังก่อน มันเป็นสูตร ใครอยากรู้ว่าทำไม ก็ไปถามเอา เอามาลิกไปกันด้านล่าง มันมาตรงกลางครับ แต่ว่าเว็บอื่นมันจะมาด้านล่างกับด้านบน ซึ่งเวลามันเข้าป่ามันจะโดนยิงไม่ได้ ในด่านนี้ก็ให้เงินมาแค่500โดยเริ่มต้น ตรงนี้ต้องสร้างเป็น barrack Militia นี่เห็นไหมด้านล่าง bandit มา13ตัว อันนี้ก็ไปด้านบนเนี่ยด้านบนนี้พอมันออกมามันน่าจะโดนในพวกนี้อยู่ ก็ไม่ต้องห่วงไป ปัญหาคือด้านล่างเนี่ย ออกมามันก็เข้าไปได้เลย เราเลยต้องกันด้านล่างไว้ เอาเฮ้ยเข้าไปแล้วตัวนี้ ไม่ต้องมายุ่ง ไม่มันเข้าได้ มาดิเข้าได้แน่เลยวะเข้าได้หนึ่งตัวไม่เป็นไร ด้านล่างมาอีกแล้วเรามีของพวกนี้อยู่ครับไม่ต้องห่วง เราสามารถใช้นี้ได้ เจ๊ะแช่แข็ง มันก็ยังพอช่วยได้อยู่ ดีมาก มาดิใช้ skill เลย แช่แข็ง เป็นฟอสตี้ ดีมาก มันมี skill เหลืออยู่ มี item เหลือครับ โอเค ตัวบินมาแล้ว กากอยด้านล่างเป็น bandit เหมือนเดิม ต้องการด้านล่างไว้ดีๆนี่ ตีด้านล่างสิ เฮ้ย เผามด ดีมาก ไอ้โง่ เขาบอกให้ตีด้านล่าง ไปตีด้านบนทำไม ด้านบนมันรอดอยู่แล้วแหละ มีป้อมเยอะขนาดนั้น มาโรเดอร์ก็มาแล้วเนี่ย มากันเป็นแถวเลย โอเค ตรงนี้ต้องสร้างเป็น mage tower เอาไว้กันจักหน่อย มาเยอะมากเลย วูฟกับวอล์กก็จะมาแล้ว ได้มารวมกันดีกว่า แล้วก็ใช้ fireball ไม่ดีกว่า ไม่ทันแล้ว เอาอันนี้ออกมาตรงนี้ ให้มันวิ่งโดนไฟไปเรื่อยๆ เป็นการฆ่าที่อำมหิตมาก คราวนี้ก็ลุมเลย วูฟกับวอล์กก็จะมาแล้ว ตรงนี้ก็ต้องเป็นเอาธนูไว้ก่อน โอ้มันมากันเยอะมากเลยเว้ย18แล้ว เรายังมีหัวใจอยู่ครับไม่ต้องห่วง มี heart block นี่แหละ มี heart block อยู่ กล่องหัวใจไม่ต้องห่วง เอ้า นึกว่าจะมา โถ ใช้ไปตั้งแต่เยอะเลย อ๋อ มี raider ด้วยตัวใหม่ นี่ไง raider ตี magic attack ด้วย armor นี่ก็เกรดเลย โหดโหด นี่ Raider โยนตีเป็น magic attack ก็เลยโหด นี่ไงตีโคตรแรงเลย นี่ไม่มีวันโดนหา ไม่โดนหรอกเว้ยตีมัน นี่ต้องเอาเป็น arcane อัพได้นี่ก็น่าจะสบายเริ่มสบายขึ้นแล้ว ด้านล่างมี bandit 30 ตัว bandit กับอ้าว bandit กับ raider มากันเยอะเลย ตี โอเคด้านล่างเริ่มเอาอยู่แล้ว ตรงนี้ไม่เอาไม่อยู่ ออกมา ให้พวกนั้นโดนไฟตาย กรรมที่มันควรได้รับ แข็ง อัพ teleport ก่อน teleport นี้ไปหน่อย ตูม ต้องใช้คาถาแช่แข็งอะ โอเค teleport หนีไปให้หน่อยสิฟ้า ไอ้นี่ดูมันไม่ตายเลยเนี่ย raider เนี่ยตีมันแบบ เกาะแข็งมาก อ้าว กากอยมาไม่เป็นไรแต่ด้านล่างมี warg น่าต้องห่วง จะตายยังวะ โอ้ my god เลือดลดน้อยมาก เออดีตายละ ก็จะตาย ไอ้พวกนี้มันไม่ยิงด้านล่างเว้ย รู้สึกเหมือนมันจะ ปึกแป้นปีมาก ไม่ต้องห่วง ต้องห่วง ด้านล่างมาโคตรเยอะ เพราะเพื่อนเรามันไม่ตี ตรงนี้มีพิวเลเจอร์เป็นตัวใหม่ อีกแล้วใช่ไหม ไหนดู นี่พิวเลเจอร์ Area Magic Attack ด้วยตัวโคตรใหญ่เลย Magic Resistance ด้วยนะเนี่ย จะผ่านได้ไหมเนาะ ดูดิ Magic Resistance เยอะด้วย เลือดก็โคตรเยอะ เป็นหัวหน้าหรือเปล่า เออ teleport กลับดีแล้ว จะได้ฆ่าพวกหลังก่อน แล้วก็ใช้เลย ตูมตูม เลือดเยอะมาก ตรงนี้มี Brigand ด้วย แล้วก็ Raider ก็มา ด้านล่างเป็น Brigand 30 ตัว เอายิงปืน ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรมากเลยถ้ายิงปืนอะ teleport กลับเยอะๆเลย เจ๋ง อันนี้ตีไม่เข้าเลยหรือเปล่าเมื่อกี้ ตีน้อยมากเมื่อกี้ มาเลยจ้าเว็บต่อไป ค่านั้นได้คงได้เงินเยอะ ไม่รู้สิได้เท่าไหร่ไม่ได้ดู ยิงด้านล่างก่อน ได้โปรด ทำไมเจ้ามันโง่เง่าอะไรขนาดนี้ ด้านล่างก็ไม่ยิง เดี๋ยวก็ตายกันหมดอ่ะ โอเค ตรงนี้ยิงด้านล่างถึงอยู่ ก็ดีเหมือนกัน ดีมาก ให้พวกบาบาเลียนจัดการก็ได้ บาบาเลียนตีแรงเหมือนกัน teleport กลับสิครับ teleport ก็ได้ โอ้โอ ตุ้ม ดีมาก teleport กลับไปหนึ่งตัว มากันอีกแล้ว wave หนึ่ง เจ๋ง ด้านล่างวูฟกับวอล์ก เงอะเงอะ เมื่อกี้ไปทำธุระอะไรนิดหน่อย ด้านล่างนี้ เอาอยู่ พีเดเจอร์ตัวนี้ก็ตายแล้ว ก็ได้เงินมาอยู่ แต่ด้านบนนี่ดิ มีแต่พวกเมจิก มีแต่พวก เกาะแข็งนั้น โอเค เอาไปตีเลยไป ตีเลยพาลาดิน มากันเยอะนะ แบนดิต65เลยเหรอ เพเจอร์3ตัว ดูดิ โคตรเยอะ อ้าว เฮ้ย ตายหมดเลย อ๋อ ถูก teleport นี่เอง อันนี้ก็เอาเป็น teleport เหมือนกัน ช่วยกัน teleport หนี ไม่งั้นไม่รอดครับ โอเค ด้านล่างเอาเป็นขวานคู่ จะได้ตีแรงขึ้น นี่ ตีแรงขึ้นทีละ10รู้สึกว่าแรงนะ แรงมาก ตี bandit นัดเดียวน่าจะเกือบตาย bandit เลือดแค่356อันนี้ตี46 Pillager มาด้านบนแล้ว อัปเดตเลย ไม่ได้อัปเดตเลย อันนี้ต้องอัพเป็น เดี๋ยว นี่ Watch of the Forest อัพเพื่อให้มันแบบ เอาไอ้น้ำมาพันแล้วมันจะได้อยู่นิ่งๆ เราต้องการให้มันอยู่นิ่งๆอ่ะ โอเค Raider Walk Raider Walk Marauder Walk เยอะมากเลย ป้อมระเบิดนี่ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรหรอก ตั้งไว้เฉยๆแหละ ถ้ามีตัวขึ้นด้านบนจะตั้ง ใน tower ด้านล่างมาแล้ว Raider ด้านบนก็มาแล้ว Walk ด่านนี้พ่อมดต้องเยอะ ด้านล่างกำลังไฟ Raider หนึ่งตัว โอ้ ดูด้านบนดิ โคตรเยอะ ไม่ได้ไงเยอะขนาดนี้ โอเค พอกันได้ อัพ shrapnel shot แล้วก็อัพเอส headshot บ้าง เผื่อมันจะ headshot ได้บ้าง จะได้โหดขึ้น Paladin ตายหมด Raider นี่มันเกาะแข็งจริงๆอ่ะ ตีไม่เข้าเลย โอ้ โอเค เอา Paladin ขึ้นบนได้แล้ว teleport ได้โปรด teleport แล้ว เจ๋ง บรรเทาได้อยู่ oh my god นี่มัน wave สุดท้ายนี่หว่า น่าจะซื้อไอ้ตัวนี้มาเว้ย เอาอันนี้ย้ายไปบนเอส อัพ throwing axe ให้มันโยนขวานได้ เยสเลยครับ อันนี้อัพไม่รู้หน้าไม่รู้หลังนะ อัพไปก่อน ยืนหยัดต่อสู้ไป มาลิกไม่ทำหน้าที่เลย ยืนอยู่แต่ด้านบนรอดูชมวิว นี่ครับ โอ้ my god มันมาแล้ว รอลูกไฟมาก่อน แล้วสนามนี้ได้เคลียร์แน่ ด้านล่างนี้ไม่ต้องสน สนแต่ตรงนี้เท่านั้น ย่า ไม่เคลียร์เว้ย โอเค เหลืออีกสองตัวสุดท้าย เดี๋ยวเดดเลก็มาแล้วแหละ ยิงเดดเลนัดนี้ไอ้นี่ตายเลย นี่เรียบร้อย เจ๋ง เป็นด่านที่สาหัสพอสมควรเลย เกือบแพ้แต่ก็ไม่แพ้ด้วย คราวนี้ต้องอัพ อะไรดี อัพอะไรดี อันนี้ละกัน Slow Curse น่าจะดีนะ ด่านต่อไปนี่เป็นด่านบอสแล้วครับ Bandit Lair Lair หรือแลดูของหายหมดเลย ใช้ไปหมดเลย นี่ซื้อไปสัก5อัน Extra นี่ก็อีกอันหนึ่งโอเค แล้วก็เหลือเพชร576เป็นเลขสวย ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์ และกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามคลิปใหม่ในอนาคตด้วยนะครับ คิดอะไรไม่ออกแล้วเพิ่งผ่านไป แล้ววันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ